สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง มิกซ์ซาวด์ Channel นะครับ วันนี้สิพามารีวิวไมค์ลอยนะครับของ PRO PLUS สิบนะครับ อ่า ซื้อมาใหม่นะครับ ยังไม่เคยได้ออกงานเลย จะซื้อมาในราคา สองพันเก้านะครับซื้อมาจาก อ่า Shopee นะครับ อ่าบ่รู้เสียงสิเป็นจั่งใดเนาะครับเฮาก็สิมารีวิว ให้เบิ่งนะครับ เอากลับมาเปิดกล้องเบิ่งนะครับว่าข้างใน มีอีหยังแน่นะครับสำหรับ PRO PLUS UM สิบ นะครับ เปิดออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นไงครับอ่านบ่ออกดอก จะมีตัวเครื่องนะครับ เครื่องนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็จะมี volume แยกทางนะครับมีปุ่ม power นะครับ มีจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี Channel A Channel B นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีจุด ปักนะครับ เสาอากาศ Channel A Channel B นะครับแล้วก็มี สัญญาณออก เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ ที อาร์ เอส นะครับ บรูเอิ้นถือปะเนาะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เสารับสัญญาณนะครับ เสารับสัญญาณ Channel A Channel B นะครับ อ่า ชุดย้ายเสานะครับ ชุดย้ายเสาสองขา ก็จะ มีพานครับ พาน สองคู่นะครับ อ่าสาย สายปลั๊กไฟนะครับสายปลั๊กไฟ สายสัญญาณนะครับสาย สัญญาณออกไปหา มิกนะครับ แล้วก็กันกิ้งนะครับ กันกิ้งสอง ตัวไม้นะครับ ตัวไม้ ตัวไมค์ อ่าไมค์รุ่นนี้สามารถ อ่า ปรับปรับคลื่นได้นะครับสามารถปรับคลื่นได้ไมค์รุ่นนี้ สามารถปรับคลื่นได้ แต่แข็งแรงนะครับบ่แม่นพลาสติกนะครับเป็น เป็นอลูมิเนียมครับ แข็งแรง สามารถปรับคลื่นได้นะครับเดี๋ยว จะมา ปรับคลื่นอีก ตอนหลังนะครับเดี๋ยว หมดนะครับอยู่ในเครื่อง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง สัญญาณเสียงเบิ่งว่าน้ำเสียงจะเป็นแบบใดระยะทาง ที่ได้ไกลส่ำใด ก็นี่ตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ทานสองก้อนนะครับ ทานสองก้อนแล้วก็มีปุ่ม จะมีปุ่ม เซตนะครับกับ เพิ่มลดเสียงนะครับ สามารถลดเสียงจากนี้ได้ แล้วก็ลดเครื่องลดเสียงอยู่หน้าเครื่องได้นะครับ การ เปลี่ยนคลื่นนะครับจะกดตัวนี้นะครับกดไปหนึ่งที่ เรา มันก็จะเปลี่ยนตาม channel ของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง ตอน เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ บอดี้ตัวไมค์นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็ต่อสายเรียบร้อยนะครับ เราจะใส่สายเป็น multi-core นะครับ เครื่องเสียงจะอยู่ในบ้านนะครับ มัลติคอร์ เข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ต่อไฟเรียบร้อยนะครับ มาเปิดเครื่องเบิ่งนะครับ Channel หนึ่งจะเป็นหกเก้าสี่จุดเจ็ดนะครับ Channel B จะเป็นเจ็ดสี่แปด จุดเก้านะครับ อ่าเข้ามาเบิ่งตัวไมค์ก่อนนะครับ ใส่ทานเรียบร้อย ตอนนี้เป็นไมค์ Channel A นะครับ เป็นไมค์ Channel A หก หกเก้า เจ็ดจุดห้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง เปลี่ยนคลื่นเบิ่งนะครับ เอามาลองเปลี่ยนคลื่นเบิ่ง เขาปิดตัวไมค์ก่อนนะครับ ออด บอกมันออกนะครับ อ่าจะเห็นคำว่า เปิดไมค์นะครับ จะเห็นคำว่าเซตนะครับ ตอนนี้เพิ่มเสียงกับอยู่นี่ก็ได้นะครับ ก็เพิ่มเสียงมัน จะมีหาระดับนะครับ เซตนะครับ ตอนนี้ channel ที่เก่านะครับ หกเก้าเจ็ดจุดเก้านะครับจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ข้อมูลเท่า คือนี้มีสัญญาณรบกวนนะครับ เอากลับมาไปอีก กดเซตอีกทีนึงนะครับ Channel สิบนะครับ หกเก้าแปดจุดสามนะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงเบิ่งนะครับ
สี่ สี่ทดสอบ สี่สี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เสียงกับเขาชัดเจนดีเนาะครับ นอกจากมาสิมาวัดระยะทางนะครับ นอกจากสิมาวัดระยะทาง ว่ามันจะไกลขนาดไหนนะครับ ครับ เครื่อง เครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ในบ้าน โดยต่อผ่านตู้ลำโพง ชุดนี้นะครับ แล้วเราจะเดินไปหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ประมาณยี่สิบเมตรได้แล้วครับ ยี่สิบสามสิบเมตรได้แล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับสี่สี่ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้าทดสอบ สัญญาณก็ยังเข้าชัดเจนดีนะครับ บ่รู้เสียง ในกล้องจะได้ยินอยู่บ่นะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญาณชัดเจนดีครับ ก็มีสิ่งกีดขวางนะครับ มีบ้านหลังนี้นะครับสิ่งกีดขวาง ประมาณห้าสิบเมตรหกสิบเมตรได้แล้วครับประมาณ ประมาณนะครับเดี๋ยวจะลองเบื้องตอนนี้ อีกนะครับ ลอง สี่ทดสอบ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับสัญญาณบ่ขาดนะครับ สัญญาณชัดเจนดีอยู่แต่ว่าผมบ่ได้เร่ง วอลุ่มขึ้นแห้งนะครับเพราะว่ามีเด็กน้อยนะครับ อยู่ข้างบ้านมีเด็กน้อย ตอนนี้ก็จะมาประมาณ เจ็ดสิบได้แล้วครับเจ็ดสิบแปดสิบเมตร ก็ จุดวางเครื่องนะครับก็อยู่หลังเฮียน เฮียนหลังนี้นะครับ เราคงประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรได้แล้วล่ะครับ สอบ สี่ทดสอบ ตอนหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ทดสอบ สัญญาณก็ยังรับได้อยู่นะครับ อ่าผมจะไปอีกสักนิดนึงนะครับ ไปอีกอยู่ ประมาณ ร้อยประมาณ ร้อยเมตรนะครับ จิก จิก ทดสอบ ทดสอบ แต่ได้ยินอยู่นะครับ นี่เขาก็ดีเทินกลับนะครับ แต่ถือว่าสัญญาณ ไกลพอสมควรนะครับขนาดนี้ บ้านหลังนี้นะครับ บังอยู่ แต่ถือว่าโอเคนะครับราคาประมาณ ไม่เกินสามพันนะครับ แต่ใส่ในงานแต่เสียงบ้านๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องมีข้าวนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แต่สำหรับ คลิปนี้นะครับคลิปรีวิวไมค์ลอย PRO PLUS นะครับ UM สิบ นะครับ ก็พอสังเกตนะครับ อย่างสำหรับช่องมีข้าวก็เอาไว้สำหรับก่อนนะครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ พอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ แต่สวัสดีครับ